ค่ะคลิปนี้เราจะมาลองใช้เมโลดี้นะคะที่เราฮัมไว้เนี่ยแล้วก็เอาเข้าไปใน Suno นะคะเพื่อให้ Suno เนี่ยลองแต่งเพลงนะคะโดยใช้เมโลดี้ของเรานะคะโดยเราฮัมแบบธรรมดาเลยเนี่ยแหละทุกคน ครูเฟิร์นก็คือฮัมเสียงเพลงแบบธรรมดาเลยนะคะไม่มีเสียงดนตรีนะคะเดี๋ยวลองเปิดฟังดูก่อนละกันนะคะอ่ะสมมติว่าเราฮัมเพลงแบบ ธรรมดาธรรมดาเลยนะ
ชาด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 าชาดา ชาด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 าชาดา ชาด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 า ชาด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 า ชาดาดา ชาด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 าชาดา ชาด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 าชาดาชาดาดา ชาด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 า
ประมาณนี้นะคะก็คือให้เราแบบเหมือนทำเป็นเมโลดี้ง่ายๆนะคะทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะลองกันว่า Suno อะค่ะเขา จะแต่งออกมาได้ไหมนะคะโดยอาจจะใกล้เคียงนะคะหรือว่าใช้เมโลดี้ของเรานะคะทีนี้เราเปิดเข้ามาใน Suno วันนี้ครูเฟิร์นจะสาธิตในการทำแบบมือถือแล้วกันเนาะเราก็จะมาที่ เราจะมาที่ตัวสร้างนะคะตัวสร้างเนาะจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาที่ตัว Custom ทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า Audio สัญลักษณ์บวกค่ะเรากดบวกทีนี้เราจะมาเลือกอัปโหลดนะคะอัปโหลด จากนั้นเราก็ต้องกดเปิดเพื่อยอมรับตรงนี้ด้วยนะนโยบายนะคะกด agree to term นะคะเพราะเขากลัวเราจะไปเอาเสียงคนอื่นมาหรือว่าเอาเพลงคนอื่นมานะ
ขอย้อนขั้นตอนนิดนึงนะคะ ไฟล์เสียงที่เราบันทึกเนี่ยเราจะต้องย้ายก่อนนะคะ ส่วนใหญ่มันหาไม่เจอทุกคน อันนี้คือครูเฟิร์นก็จะต้องย้ายไปที่ เดี๋ยวเราจะต้องแชร์ไปนะคะ กดแชร์ไปเนาะแล้วก็ไปเลือกไอ้ตรงที่เป็นไฟล์ by Google นะคะ แล้วเขาก็จะไปอยู่ในนั้น ใช่ มันก็จะไปอยู่ในตัวดาวน์โหลด จะอยู่ในตัวดาวน์โหลดนะคะ เราก็จำชื่อไว้นะ ต้องเปลี่ยนชื่อด้วยนะคะ จากนั้นเนี่ยเรากลับมาที่ Suno แล้วลอง add บวกใหม่ แล้วก็อัปโหลดเข้าไปใหม่ค่ะ
มาแล้วค่ะ M4A ก็ได้นะคะ เป็นเสียงที่เราอัดจากมือถือธรรมดาเลยนะคะ เราก็กดเลือกค่ะ จากนั้นกด save เลยค่ะ save ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขารับความยาวนะคะ ได้ประมาณ 8 นาทีเลย ก็คือจริงๆอ่ะมันได้ทั้งเพลงเลยนะคะ สมมุติถ้าเราอยากจะร้องจริงๆเลยนะ เราสามารถร้องจริงๆเลยก็ได้นะคะ เป็นแบบเนื้อร้องที่เราร้องอ่ะทั้งเพลงอ่ะจริงๆเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้คือเราจะ input เป็นเพลงเลยก็ได้นะคะ เหมือนที่เราจะทำเพลง cover หรือว่าเราจะ อันนี้ครูเฟิร์นจะฮัมเพลงเฉยๆนะคะ จากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะมา ตรงนี้จะเลือกว่าเป็น instrument นะคะ แล้วก็อาจจะกด create เลยแล้วกัน โอเคค่ะ ทุกคนคราวนี้เนี่ยเราเอาเพลงเข้ามาได้แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเราจะแต่งเพลงนะคะ เราก็จะสามารถใช้ เมโลดี้เนี้ยค่ะ ในการที่จะมาแต่งเนื้อร้องนะคะ แล้วก็ลองใช้เมโลดี้ของมันดู ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูนะว่า instrument หรือว่าดนตรีที่เราทำจากไอตัวเสียง cover มันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ ว้าว มันมาแบบตามเมโลดี้ที่เราทำมาเลยค่ะ เดี๋ยวลองฟังอันที่สอง อุ้ยมันมาแบบว่าตามที่เราฮัมไว้เลยทุกคน คือมันได้เมโลดี้แบบนั้นเลยอะจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองไปแต่งเนื้อร้องนะคะ ที่มันจะเข้ากันกับเมโลดี้นี้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็เดี๋ยวจะลองเอาเนื้อร้องนั้นมาใส่นะคะ
เฝ้ารอตรงนี้ที่เราเคยเจอ แต่เธอและตรงนั้นมีใครหรือยัง ช่วยบอกกับฉันได้ไหม ยังคิดถึงกันหรือเปล่า